สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรความดันและอุณหภูมิของแก๊สนะ หรือเรียกมันมีชื่อว่ากฎรวมแก๊ส ก็คือเอาทุกความสัมพันธ์มารวมกัน ทุกที่เราจะเรียนแยกเนาะ ปริมาตรเทียบกับความดัน ดูความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรกับความดัน ปริมาตรกับอุณหภูมิ หรือว่าความดันกับอุณหภูมิเนาะ แต่ตรงนี้เราจะเอาทุกอย่างมารวมกันนะคะ มีอย่างเดียวที่คงที่คือจำนวนโมลนะคะจำนวนโมลต้องเท่าเดิมจำนวนโมลคงที่นะคะ เราก็จะมาดูความสัมพันธ์ของทั้ง3อย่างคือปริมาตรความดันและอุณหภูมิ ซึ่งอุณหภูมิย้ำว่าจะต้องเป็นอยู่ในหน่วยเคลวินอยู่นะคะ ดังนี้ก็คือเอากฎของทั้ง3คนมารวมกันนั่นเอง กฎของบอยบอกว่าอุณหภูมิคงที่นะ กฎของบอยออ่างเนี่ย อุณหภูมิคงที่ ปริมาตรจะแปรผกผันกับความดัน แปลว่าความดันมากขึ้น ปริมาตรน้อยลง เพราะว่าความดันมันอัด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 ให้ปริมาตรมันน้อยลงนะคะ กฎของชาวคือ pressure นะคะ คือความดันคงที่นะ เมื่อความดันคงที่ปุ๊บ อุณหภูมิสูงขึ้น ปริมาตรก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย เพราะพอมันร้อนมันก็ดีดดีดดีดดีทำให้มันขยายมากขึ้น มันก็วิ่งเร็วมากขึ้น ต่อไปกฎของเกลูเซกคือปริมาตรคงที่ ทุกอย่างคือโมลคงที่นะคะปริมาตรคงที่อุณหภูมิจะแปรผันตรงกับความดัน เอ้ย อุณหภูมิถูกแล้ว อุณหภูมิ ครูพูดอุณหภูมิแต่ครูขุดขีด P พูดความดันแต่ขีด T คือพูดสลับแต่เนื้อหาถูกเนาะ หมายถึงอุณหภูมิสูงขึ้น ความดันก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยตามกระป๋องสเปรย์ที่เราเรียนไปคลิปที่แล้วนะคะ ดังนั้นเมื่อรวมกฎของทั้ง3คนรวมกัน จะได้ความสัมพันธ์ดังนี้ V นะ จะแปรผันตรงกับ T V จะแปรผันตรงกับ T คือ T อยู่ข้างบน แปรผกผันกับ P P อยู่ข้างล่าง ซึ่ง P กับ T แปรผันตรง คือหมายความว่าถ้า P สูงขึ้น T ก็จะสูงขึ้น เพราะว่ามันทำอัตราส่วนแล้วมันเท่ากันอยู่ มันก็จะอยู่ฝั่งเดียวกันถูกต้องนะคะ เมื่อเปลี่ยนเครื่องหมายแปรผันตรงเป็นเครื่องหมายเท่ากับมีค่าคงที่เข้ามา ค่าคงที่มันก็จะได้เป็น PV ส่วน T นะคะ ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างตัวเนี้ย ระหว่างปริมาตรความดันอุณหภูมิตรงนี้เราจะเรียกสิ่งนี้ว่ากฎรวมแก๊สนะคะ ซึ่งมันก็จะเทียบระหว่าง2สภาวะได้เหมือนเดิม คือ P1 V1 T1 P1 P2 V2 T2 ทีเนี้ยจากกฎทั้งหมดที่เรียนมากฎของบอยกฎของชาวกฎของเกลูเซกถ้าใครจำไม่ได้ว่ามันต้องเอามาคูณกันหรือเอามาหารกันแนะนำให้จำอันนี้อันเดียว นักเรียนจำอันนี้อันเดียว PV ส่วน T นี่แหละ แล้วถ้าสมมติว่าสมมติ T คงที่ใช่ป่ะ T คงที่มันก็คือ P1 V1 เท่ากับ P2 V2 สมมุติ V คงที่ มันก็เป็น P1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 ส่วน T2 นึกออกไหมนะคะ ก็คืออะไรคงที่ก็ตัดไป แล้วก็เทียบกันตรงนี้จะได้ไม่ต้องแยกจำย่อยนะ มาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรก ลูกโป่งบรรจุแก๊สฮีเลียมปริมาตร 30 ลิตร ที่ความดัน 1.5 บรรยากาศ ณ อุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียส ถามว่าปริมาตรลูกโป่งนี้จะเป็นเท่าไหร่ที่ STP นะคะ ทำเหมือนเดิมบรรจุ ลูกโป่งบรรจุแก๊สฮีเลียมปริมาตร30ครูจะชอบขีดก่อนเนาะ ปริมาตร30ความดัน 1.5 นะอุณหภูมิ40องศาเซลเซียส แล้วถ้าอยากรู้ปริมาตรนะ ที่ STP เรารู้อะไรบ้างอะที่ STP เรารู้ว่ามีความดัน1 ATM มีอุณหภูมิคือ0องศาเซลเซียสหรือเท่ากับ273เคลวิน ความดันคือ1บรรยากาศ รู้อะไรอีกอะ รู้เท่านี้แหละนะคะอันนี้คือสภาวะที่ ATM เนาะดังนั้นเราก็ใช้สูตรเลยค่ะ P1 V1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน T2 P1 คือ 1.5 ATM ระวังหน่วยนะใส่หน่วยอะไรไปอีกฝั่งหนึ่งต้องใส่หน่วยนั้นยกเว้นอุณหภูมิที่ต้องใช้หน่วยเคลวินนะคะต่อไปปริมาตร30 ลิตรปริมาตร30 ลิตรต่อไปอุณหภูมิ40องศาเซลเซียสบวก273นะคะที่ STP ความดัน1 ATM โอเคปริมาตรอยากรู้ค่ะอุณหภูมิ0องศาก็คือ273เคลวินแก้สมการย้าย273ขึ้นไปคูณย้าย1ซึ่งตัดไปเลยก็ได้แค่ย้าย273ขึ้นไปคูณย้าย1ลงไปหารแต่มันก็ขึ้น1ย้ายลงไปเพื่อตัดหน่วยอะนะคะก็จะได้มาเป็น39ลิตรนะคะที่ STP ก็จะได้ลูกโป่งมีปริมาตร39ลิตรนะคะต่อไป ตัวอย่างที่8แก๊สชนิดหนึ่งมีปริมาตร 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ความดัน1บรรยากาศ ทำเหมือนเดิม ปริมาตร 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร1ความดันบรรยากาศอุณหภูมิ0องศาเซลเซียสถ้าแก๊สนี้มีปริมาตรและความดันเปลี่ยนเป็น 1,150 ลูกบาศก์เซนติเมตร90มิลลิเมตรประหลอดตามลำดับหาอุณหภูมิ ที่เปลี่ยนไปในหน่วยองศาเซลเซียสระวังเพราะที่ได้มาในสมการจะเป็นหน่วยเคลวินนะคะ P1 V1 ส่วน P1 V1 ส่วน T1 เหมือนเดิม P2 V2 ส่วน T2 นะคะทีนี้นักเรียนดูว่าความดันที่เขาให้มาเป็น1บรรยากาศนะแต่ว่าความดันในสภาวะที่2อ่ะมันเป็นมิลลิเมตรประหลอดดังนั้นแนะนำให้เปลี่ยนบรรยากาศเป็นมิลลิเมตรประหลอดจริงๆจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าเปลี่ยนจากบรรยากาศเป็นมิลลิเมตรประหลอดอ่ะ1 ATM เท่ากับ760มิลลิเมตรประหลอด มันเปลี่ยนง่ายกว่าไงเพราะถ้าสมมติว่าจะเปลี่ยนมิลลิเมตรประหลอดเป็น ATM อ่ะต้องเอา900หารด้วย760คือเลขมันไม่ลงตัวไงก็ไม่อยากทำเนาะในเมื่อเราเลือกได้ว่าเราจะใช้หน่วยไหนพยายามเลือกหน่วยที่ลงตัวนะคะก็จะเป็น1 ATM อันนี้เขาเทียบแบบ unit factor ให้ดูให้รู้จะได้ไม่ต้องเทียบว่าเอาไปคูณหรือไปหารจะได้ไม่งงนะคะ1 ATM เท่ากับ760มิลลิเมตรประหลอดก็ตัดตรงนี้ไป ตัดเพื่อให้เหลือ หน่วยมิลลิเมตรประหลอดนะคะ ปริมาตรคืออันนี้ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร อุณหภูมิเขาว่า 0 องศาเซลเซียสก็บวกด้วย 273 เคลวินนะคะ สภาวะที่ 2 1,150 ลูกบาศก์เซนติเมตรกับ 900 มิลลิเมตรประหลอด ใช้ 900 มิลลิเมตรประหลอดได้เพราะตรงนี้เราปรับให้เป็นมิลลิเมตรประหลอดแล้ว คูณด้วย 1,150 หาอุณหภูมินะคะ ย้ายอุณหภูมิขึ้นไป ตรงนี้คูณกันเหมือนเดิม ย้าย 273 ขึ้นไปคูณ ตรงนี้ 760 คูณ 1,000 ย้ายลงมาหาร จะได้อุณหภูมิเป็น 372 เคลวิน เขาอยากได้อุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียส ก็เอามาลบ 273 ก็จะได้เป็น 99 องศาเซลเซียส ไม่ยาก เห็นตัวอย่างมันไม่ยากอยู่แล้วแหละนะ มันจะไปยากนู่น แบบฝึกหัดท้ายบทอะไรเงี้ยที่จะยากมากมายมหาศาล ตรงนี้เขาให้พวกเรา get idea ก่อน นะคะ ขอเช็คสักข้อก่อนจบคลิปนี้นะคะ กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจ เมื่อปล่อยลูกโป่งที่มีปริมาตร 6 ลิตร นักเรียนจริงๆอ่ะ นักเรียนควรทำเองก่อนนะ ทำเองก่อนแล้วค่อยดูนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะได้ไม่ได้คิดเลย แล้วพอเวลาเจอโจทย์ที่มันแบบคล้ายๆกัน แล้วมัน คุ้นๆแต่ทำไม่ได้แล้วมันเจ็บใจนะ ลูกโป่งมีปริมาตร 6 ลิตร ความดัน 1 บรรยากาศ อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส ปล่อยขึ้นไป สู่บรรยากาศชั้นบน ซึ่งบรรยากาศชั้นบนเนี่ยมีความดัน 0.5 บรรยากาศ อุณหภูมิลบ 23 องศาเซลเซียส ถามว่าจะมีปริมาตรเท่าไหร่ ใช้สูตรเดิม P1 V1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน T2 ขออนุญาตไม่เขียนหน่วยได้ไหม นะ พื้นที่มันน้อยเนาะ P1 คือ ไม่ใช่ไม่เขียนหน่วย หรือต้องเขียน ถ้าเราเช็คมั่นใจว่าหน่วยมันตรงกันนะ ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ แต่ทุกครั้งที่เขียนหน่วยเนี่ย เพราะเหมือนในกรณีนี้อย่างเงี้ย เห็นไหม จะใส่1เลยมันก็เดี๋ยวจะพลาดไง ก็ต้องใส่หน่วยย้ำไว้ อันนี้ครูเช็คละกัน P1 คือ1บรรยากาศ 1 บรรยากาศก็คือ1 ATM คูณ V คือ6 ลิตร โอเค หาร T1 คือ 27 องศาเซลเซียส เปลี่ยนเป็นเคลวินก็ 27 บวก 273 เคลวิน อะไรคือไม่เขียนหน่วย เพราะครูก็เขียนมาหมดเลย เอาไว้ฝั่งนี้แล้วกัน นะคะ เท่ากับ P2 0.5 บรรยากาศก็คือ 0.5 ATM คูณ V2 อยากรู้ หาร T2 หาร T2 ลบ 23 องศา ทำให้เป็นเคลวินก็จะเป็นลบ 23 บวก 273 เคลวิน นะคะ ก็จะได้ V2 มาเท่ากับ 1.0 ATM ครูอันนี้อันไม่เขียนตรงนี้แล้วกัน มันจะเป็นอย่างนี้นักเรียน นี่นะ เราเอาอันนี้ไว้นะ เอาอันนี้ไว้นะ มันก็จะเป็น 1 ถูกปะ คูณ 6 ตรงเนี้ยมันบวกลบกันแล้วอะได้ 250 ก็จะเป็น 1 คูณ 6.0 1.0 คูณ 6.0 คูณ 250 250 คือ 250 เคลวินนะ หาร อันนี้ย้ายขึ้นไปคูณ หาร 2 27บวก273ได้300แล้วก็เอา 0.5 ย้ายลงมาหาร 0.5 ดังนั้น v 2จะเท่ากับ 10 ลิตรจ้า โอเคไหม ประมาณนี้นะคะ ไม่ยาก ไม่ยากเลย อันนี้ไม่ยากเลย ไปยากของจริงในแบบฝึกหัดนะ ใครดูตรงนี้ยังไม่เก็ตค่อยๆดูอีกรอบนึง มีคำถามสงสัยตรงไหน เอาไปถามใน LINE แคปหน้าจอไปถามใน LINE แอดนะคะ อยากได้คลิปไหนยังไง บทไหนยังไง ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ